สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ หลังจากที่เราพูดเรื่องโรคเถาเหี่ยวซึ่งเกิดจากเชื้อราในแตงโมไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าโรคเถาเหี่ยวอีกชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มีลักษณะยังไงและมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูสาเหตุของโรคกันก่อนว่าโรคเถาเหี่ยวเนี่ยเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับและเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ เข้าไปทำลายแตงโมเราโดยมีพาหะที่มีชื่อว่าแมลงเต่าแตงเป็นพาหะตัวสีส้มๆนี่นะครับเขาเรียกพวกเต่าแตง และสภาพที่เกิดเหมาะสมของโรคพวกนี้เกิดยังไง โดยส่วนใหญ่นะครับเกิดในช่วงฤดูแล้งหรือฝนทิ้งช่วงนะครับจริงๆโรคพวกนี้มันก็เกิดในทุกฤดูกาลนั่นแหละนะครับแต่จะส่วนมากจะเกิดในช่วงฤดูแล้งและฝนทิ้งช่วงเพราะแมลงศัตรูพืชพวกนี้เนี่ยชอบในช่วงฤดูแล้งเป็นที่สุดนะครับอันนี้เป็น ช่วงฤดูที่เหมาะสมโดยเฉพาะพวกแล้งกับฝนทิ้งช่วงจะพบเยอะนะครับ แล้วอาการของโรคเป็นยังไงบ้างนะครับ อาการของโรคเหี่ยวจากเชื้อแบคทีเรียซึ่งมีเต่าแตงเป็นพาหะเนี่ยนะครับ ถ้ามองเห็นครั้งแรกจะสังเกตได้ง่ายจะต่างจากเชื้อรา ถ้าเป็นเหี่ยวจากเชื้อราจะอยู่บริเวณโคนก่อนใบจะเหี่ยวพร้อมๆกัน จากโคนใบเข้าไปหาปลายของเถานะครับแต่แบคทีเรียเนี่ยต่างจากเชื้อราคือถ้าแบคทีเรียเนี่ยจะสังเกตใบจะเหี่ยวทีละใบนะครับใบจะเหี่ยวทีละใบโดยเหี่ยวจากด้านปลายเข้ามาหาด้านโคนนะครับต่างจากเชื้อราเชื้อราเนี่ยจากโคนไปหาปลายแต่ถ้าแบคทีเรียเนี่ยจากปลายมาหาโคนโดยเหี่ยวทีละใบ พอมันเหี่ยวมาถึงบริเวณโคนแล้วแต่ใบเนี่ยมันยังจะเขียวอยู่นะครับมันจะไม่เหลืองเหมือนเชื้อรา ถ้าเชื้อราในใบมันจะออกอาการเหลืองให้เห็นแต่ถ้าแบคทีเรียเนี่ยมันจะเหี่ยวแต่ใบไม่เหลืองนะครับใบจะยังเขียวอยู่และพืชเนี่ยก็จะเหี่ยวทั้งต้นแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ โดยพวกแบคทีเรียเนี่ยจะไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยงหรือพวกท่อน้ำท่ออาหารของพวกแตงโมนั่นเองนะครับ ทำให้เถามันเหี่ยว ทั้งที่ใบมันยังเขียวอยู่นะครับโดยปกติเชื้อพวกนี้อยู่ในตัวแมลงเต่าแตง เมื่อเต่าแตงเนี่ยกัดเข้าไปในต้นแตงโมหรือใบแตงโมเราเนี่ยมันจะปล่อยเชื้อแบคทีเรียเข้าไปนะครับ และมันก็จะกระจุกตัวอยู่ตามท่อน้ำของและท่ออาหารของต้นแตงโม ทำให้แตงโมเนี่ยส่งน้ำส่งอาหารไม่ได้จึงเกิดอาการเถาเหี่ยวให้เห็นแต่บางครั้งเนี่ยก็จะเกิดอาการ กลางวันเหี่ยว กลางคืนฟื้นตัวก็มีเหมือนกันนะครับ โดยวิธีป้องกันก็คือฉีดพวกสารคาร์บาริล ตัวนี้เป็นสารกำจัดแมลง คือไล่แมลงพวกเต่าแตงนั่นเองนะครับ และก็พ่นพวกคาซูก้าไมซิน พวกนี้เป็นยาปฏิชีวนะในการป้องกันกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชกันก่อนนะครับ ว่าทำยังไงกัน อย่างแรกก็คือการปรับปรุงดินนะครับ การปรับปรุงดินเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ แต่มันเป็นผลทางอ้อมคือ ถ้าดินเรามี pH ที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืช พืชจะเจริญเติบโตได้ดีและแข็งแรง นั่นก็หมายถึงมันต้านทานแมลงศัตรูพืชได้ดีอีกทางหนึ่งนั่นเอง นี่เป็นผลทางอ้อมของการปรับปรุงดินนะครับ โดยส่วนใหญ่บ้านเรานะครับ จะมีทั้งดินกรดและดินด่างดินเค็มนะครับ แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะดินเป็นกรดซะเยอะนะครับ ทีนี้ถ้ามันมีดินเป็นกรดเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือปรับโดยการใช้ปูน พวกตระกูลปูนทั้งหลาย เช่น ปูนขาว ปูนมาน ปูนโดโลไมต์พวกนี้นะครับ ปูนขาวเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของพวกแคลเซียมไฮดรอกไซด์พวกนี้นะครับ เมื่อโดนน้ำเนี่ยมันจะมีความร้อนขึ้น เพราะนั้นการใช้ปูนขาวต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง มันจะปลดปล่อยออกมาโดยให้ธาตุแคลเซียมนะครับ ตัวที่2 ปูนมาน ปูนมานพวกนี้เนี่ยอยู่ในรูปแคลเซียมคาร์บอเนต โดยมีแคลเซียมคาร์บอเนต 35% ดินเหนียว 65% นะครับ โดยปลดปล่อยออกมาเป็นแคลเซียมเป็นองค์ประกอบนะครับ ตัวต่อมาตัวที่ 3 ใช้เยอะที่สุดก็คือปูนโดโลไมต์อยู่ในรูปของแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับ ปูนโดโลไมต์เนี่ยใช้กันเยอะและทางกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอและพัฒนาที่ดินเนี่ยนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้นอกจากได้แคลเซียมแล้วยังได้แมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุรองทั้ง2ตัวด้วยจึงนิยมใช้เยอะนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นปูน3ตัวนี้มีการสามารถใช้ปรับค่าความเป็นกรดนะครับ ให้ pH เพิ่มขึ้นได้นะครับ ตัวต่อมาก็คือน้ำหมักชีวภาพเราจะใช้สูตรไหนนะครับ น้ำหมักชีวภาพในการป้องกันกำจัดแมลงเนี่ยสมุนไพรมันมีอยู่หลายรสโดยส่วนใหญ่เขาจะแนะนำสมุนไพรทั้งหมด7รสนะครับ แต่วันนี้จะนำสมุนไพรทั้งหมด4รสมาทำน้ำหมักในการป้องกันและกำจัดแมลง รสแรกก็คือสมุนไพรรสขม เช่นพวกสะเดา บระเพ็ด ใบขี้เหล็ก สมุนไพรที่มีรสขมทุกชนิดนะครับ พวกนี้มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และสร้างภูมิคุ้มกันหมายถึงกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะครับ 2. สมุนไพรรสฝาด เช่นพวกปลีกล้วย เปลือกมังคุด เปลือกฝรั่ง มะยมหวาน และพืชที่มีสมุนไพรรสฝาดทุกชนิด คุณสมบัติก็คือฆ่าเชื้อราโรคพืชทุกชนิดนะครับ ข้อที่ 3 สมุนไพรรสหอมระเหย เช่นตะไคร้ใบกะเพราใบเตย และพืชสมุนไพรที่มีรสหอมระเหยทุกชนิด สรรพคุณก็คือจะเป็นน้ำหมักที่มีเปลี่ยนกลิ่นพืชนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงเนี่ย ไม่คือแมลงมันไม่ไปทำลาย คือเวลาพ่นลงไปแล้วเนี่ย ต้นพืชมันจะเปลี่ยนกลิ่นชั่วขณะ คือเป็นกลิ่นของตะไคร้หอมใบเตยพวกนี้พอแมลงมันมาเจอมันจะไม่กินเพราะว่ากลิ่นพวกนี้มันไม่ชอบนั่นเองนะครับ 4. น้ำหมักสมุนไพรรสเผ็ดร้อน พวกพริกขิงข่าและสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนทุกชนิดนะครับ พวกนี้มีสรรพคุณในการไล่แมลงและทำให้แมลงแสบร้อนนะครับ เพราะนั้นเวลาเราหมักสมุนไพรกำจัดแมลงเนี่ย ถ้าเราจะใช้ก็ให้ได้พวกกำจัดแบคทีเรียกำจัดเชื้อราไปด้วย แต่โดยส่วนใหญ่ก็เราจะเน้นพวกสมุนไพรรสหอมระเหยและเผ็ดร้อนเนี่ยปริมาณมากกว่าพวกรสขมกับรสฝาดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการทำ สมมุติว่าเราจะทำในการป้องกันกำจัดแมลง เราจะใช้รสที่3กับรสที่4หรือคือเปลี่ยนกลิ่นและรสเผ็ดร้อนในการป้องกันและกำจัด โดยเราจะนำพวกรสขมกับรสฝาดเฟื่อนกำจัดแบคทีเรียและเชื้อราเนี่ยรองลงมานะครับ เช่นใช้ รสที่เป็นเปลี่ยนกลิ่นแล้วก็รสเผ็ดร้อนเนี่ย2กิโลและรสขมกับรสฝาดอีก1กิโลรวมเป็น3นะครับนำมาสับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เตรียมกากน้ำตาล1ลิตรน้ำเปล่า10ลิตรพร้อมถังนะครับ แล้วก็นำถังมาเทน้ำเปล่ากากน้ำตาลลงไปคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็เทวัสดุที่เราสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปนะครับ คนอีกครั้งหนึ่ง หมักทิ้งไว้3เดือนจึงนำไปใช้ได้นะครับ อัตราการใช้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ พืชผักไม้ผลใช้ได้ทุกชนิดนะครับ อัตราเริ่มต้นเนี่ย 50-100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับ ถ้าเป็นพืชผักฉีดพ่นทุก3วัน ถ้าเป็นไม้ผลทุก7วัน โดยส่วนใหญ่นะครับ อัตรานี้ไม่ใช่อัตราที่ตายตัว พี่น้องเกษตรกรสามารถทดลองดูได้นะครับ ถ้าพืชเล็กกว่านี้ใช้อัตราต่ำกว่านี้ ถ้าพืชใหญ่ขึ้นมาใช้อัตราสูงกว่านี้ก็ได้ เช่น ถ้ามันระบาดมากพืชโตแล้วก็ใช้อัตราสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างสูตรในการป้องกันกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชนะครับ อัตราที่ใช้ก็คือวัตถุดิบ 1 ยาชุน3ขีด 2 หัวกลอยบวกสาบเสือ2กิโลนะครับ 3 น้ำส้มสายชู1ขวด 4 เหล้าขาว1ขวดเล็ก 5 น้ำเปล่า10ลิตร บวกถัง20ลิตร อันนี้เป็นวัตถุดิบสูตรแรกนะครับ วิธีการทำก็คือนำวัสดุต่างๆเนี่ยมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ เตรียมถังหมักไว้ถังหนึ่ง เทเหล้าขาว เทน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู คนให้เข้ากัน แล้วก็นำวัสดุที่เราสับละเอียดเนี่ยเทลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่ง ปิดฝาถังทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ หมักอย่างน้อย1เดือนหรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ จากนั้นเราก็ กรองเอาแต่น้ำไปใช้นะครับ วิธีใช้ก็คือ 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยพ่นทุกๆ7วันในการป้องกันนะครับ ถ้ากำจัดเนี่ยใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรพ่นทุกๆ3วันนะครับ ส่วนที่2นะครับยาฉุน3ขีดบวกกาแฟดำ1ซอง 2 ก็คือพวกพริกแกงเผ็ด5ถุงแบบเผ็ดๆขายกันตลาดเนี่ยถุงละ5บาท10บาทนะครับ3น้ำส้มสายชู1ขวด4เหล้าขาว1ขวดเล็ก5น้ำเปล่า10ลิตรและก็ถัง20ลิตรอันนี้เป็นวัตถุดิบนะครับ วิธีทำก็คล้ายๆกับสูตรแรกนะครับสับวัตถุดิบให้ละเอียด นำถังมาถังหนึ่งนะครับถัง50ลิตรก็ได้ เทเหล้าขาวน้ำเปล่าน้ำส้มสายชูคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็เทวัตถุดิบที่เราสับละเอียดแล้วนี่คนให้เข้ากันนะครับในถังปิดฝาถังทิ้งไว้ในร่ม1เดือนสามารถนำไปใช้ได้จะหมักตอนนี้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะ6เดือน3-6เดือนจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เราก็เอาไปใช้ในอัตราใช้ป้องกันก็คือ30 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรพ่นทุก7วัน ถ้าเป็นการกำจัด50 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรพ่นทุก3วันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือน้ำส้มควันไม้โดยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะมีในสวนอยู่แล้วนะครับ น้ำส้มควันไม้ประโยชน์ก็คือถ้าผสมน้ำส้มควันไม้1ลิตรต่อน้ำเปล่า200ลิตรมันจะขับไล่แมลงกำจัดเชื้อราโรคพืชกระตุ้นภูมิคุ้มกันของพืชและกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วย พ่นลงดินหรือรอบๆต้นพืชหรือต้นพืชก็ได้นะครับ 7-15 วันพ่นครั้งนะครับพวกนี้ก็จะกำจัดพวกไข่แมลงโรคพืชเนี่ยได้หลายชนิดเลยทีเดียวซึ่งน้ำส้มควันไม้ผมแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าเป็นสรรพคุณหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำส้มควันไม้ที่ขายในตลาด Shopee Lazada ออนไลน์หลายแห่งและพี่น้องเกษตรกรสามารถทำได้นะครับ แล้วสารชีวพันธุ์เนี่ยใช้ตัวไหนในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ ตัวแรกก็คือพวกบิวเรียนะครับมีคุณสมบัติในการกำจัดหนอนและแมลงส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบนต้นพืชใช้ใต้ดินไม่ได้นะครับตัวนี้ บิวเรียเนี่ยมีคุณสมบัติในการกำจัดหนอนและแมลงโดยเฉพาะพวกแมลงปากโดดพวกเพลี้ยต่างๆใช้ได้ดีพวกแมลงปีกแข็งก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่ บิวเรียจะผสมมาพร้อมกับพวกเมตาเรเซียมถ้าเราซื้อตามท้องตลาดนะครับ ตัวที่2คือพวกเมตาเรเซียมหรือราเขียวพวกนี้นะครับใช้กับด้วงและพวกแมลงปีกแข็งต่างๆนะครับปีกอ่อนพวกหนอนก็ได้นะครับ มีคุณสมบัติเยี่ยมในการกำจัดพวกแมลงปีกแข็งและก็หนอนที่อยู่ในดินได้ด้วยนะครับ เมตาเรเซียมโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เวลาพ่นเนี่ยรวมทั้งพวกบิโอเรียด้วยนะครับต้องมีความชื้นสัมผัสประมาณสัก 70% ขึ้นไปพอพ่นไปแล้วนะครับจะตายช้าตายเร็วขึ้นอยู่กับ1ชนิดขนาดและวัยของแมลงและก็หนอนด้วยโดยทั่วไปอยู่ประมาณ 3-14 วันทั้งนี้แล้วแต่ขนาดและอายุของแมลงด้วยนะครับ หลังจากที่พูดพวกสารชีวพันธุ์การเตรียมดินน้ำหมักชีวภาพไปแล้วนะครับ ถ้าหากใช้แล้วไม่หายจำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับมาดูกันว่าใช้สารเคมีตัวไหนในการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชพวกเต่าแตงแดงซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเหี่ยวซึ่งเกิดจากแบคทีเรียนะครับ สารเคมีที่แนะนำก็คือ 1 พวกคาร์บอริลตัวนี้เป็นสารกำจัดแมลง พ่นในการไล่แมลงเต่าแตงหรือกำจัดแมลงเต่าแตงถ้ามันโดนตัวนะครับ 2. ถ้าจะกำจัดเชื้อแบคทีเรียเป็นพวกคาซูก้าไมซินตัวนี้เป็นชื่อสามัญนะครับตัวนี้เป็นยาปฏิชีวนะพ่นทุกสัปดาห์ในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียในแตงโมแต่โดยส่วนใหญ่ ถ้าพ่นบ่อยนะครับมันพวกนี้เนี่ยเชื้อพวกนี้มันสามารถดื้อยาได้นะครับเพราะนั้นการพ่นเนี่ย ก็ควรพ่นสลับกับยาตัวอื่นหรือพ่นสลับกับพวกน้ำหมักชีวภาพและสารชีวพันธุ์ที่ผมกล่าวมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นชื่อสามัญคือคาร์บอริลด้านขวาเนี่ยเป็นยาชื่อสามัญชื่อพวกคาซูก้าไมซินนะครับด้านซ้ายเป็นกำจัดแมลงด้านขวาเป็นกำจัดพวกแบคทีเรียสาเหตุของโรคเหี่ยวในแตงโมนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับโรคเถาเหี่ยวจากเชื้อแบคทีเรียในแตงโมนะครับอาการสังเกตง่ายๆถ้าเหี่ยวใบยังเขียวอยู่และก็เหี่ยวอาการเริ่มแรกเนี่ยเหี่ยวทีละใบจากปลายยอดเข้าหาโคนจะต่างกับเชื้อราเชื้อราเนี่ยจากโคนไปหาปลายยอดและแสดงอาการเหลืองให้เห็น แต่ถ้าเหี่ยวจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยไม่เหลืองแต่เหี่ยวจากปลายเข้ามาหาโคนจะสลับกันนิดหนึ่งนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากและจะสิ้นสงสัย ความสงสัยไม่หวั่นสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ